เธออีกแล้วเหรอที่เราทำร้ายฉันอะ
นี่มิวช่วงเนี้ยแกมีใครที่เล็งๆไว้อยู่ปะ
ก็มีอยู่คนหนึ่งอะ
ไอรินนี่แกไม่สบายปะเนี่ยหน้าดูแดงๆนะไปหาหมอไหม
เปล่าสักหน่อยฉันแค่ร้อนเฉยๆอะ
เป็นไรอะหน้าแดงเชียวนะ
หน้าแดงตรงไหนมั่วแล้ว ทำไมวันนี้ฝนตกเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดตกนะ
เอาปะ
เอาไปให้คนที่เธอลูบหัวเขาเมื่อเช้าสิ
นี่เธองอนเราเหรอ
ไม่ได้งอนสักหน่อย
ทำไมชอบหลบหน้าเราจังอะงอนเราเหรอ
เปล่าไม่ได้งอนสักหน่อยไม่ได้เป็นอะไรกันจะงอนทำไม
เนี่ยเขาเรียกว่างอน
แล้วผู้หญิงคนที่ลูบหัวเมื่อเช้าล่ะอยู่ไหน
อ๋อน้องสาวเราเหรอ กลับบ้านไปเล่า
อ้าวน้องสาวเหรอ
อืม แล้วนี่กลับบ้านไงอะให้ไปส่งไหม